อันนี้ตึกสังคมปกติตรงนี้มันจะมีร่องรอยของการโยนหินขึ้นไป ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ ตึกอังกฤษ ตอนนี้ไม่รู้ตึกอะไรแล้ว มันดูนี่ พาเดินไปตึกภาษาไทยนะครับ อันนี้ตึกไทยภาษาไทยนะครับ สวยงาม มีทางนี้ เราจะไปทางนี้กันไปดูต้นไม้ครับเวลาผมเดินไปตึกคณิตแต่ก่อนมันจะมีต้นนี้ แล้วสมัยก่อนพอคนใกล้จะจบก็จะมาเก็บต้นใบโพธิ์ใบต้นนี้กัน โอ้บรรยากาศยังดีอยู่ ตึกคณิต นี่มุมนี้นะครับ เราจะมานั่งเล่นกันสมัยก่อน ตรงนี้นะครับ หลายคนก็ชอบมานะครับ ใกล้แปลงเกษตรนะครับ เราก็ชอบมาเล่นกันตรงนี้นะครับ ไปต่อ ไปดูต่อ โอ้มีที่จอดรถบัสด้วย ตรงนี้จะเป็นตึกเกษตรนะครับ ตรงนี้ทางเดินไปสวนป่านะครับ ไม่เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว แต่ก่อนตรงนี้จะเป็น ไอ้บ่อปลาสวยงามครับ เลี้ยงปลา เดินตรงไป ตรงนี้ก็มีตึก กำแพงชัดเจนนะครับ เดินไปจะมีอะไร ตรงนี้นะครับเป็นแปลงเกษตรนะครับ แต่ว่ามันปิดไว้แล้วนะครับ แต่ก่อนเวลาใครต้องมาแก้ กิจกรรมพัฒนาครับ จะต้องมาตรงนี้ครับ พวก กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ต้นไอห้องน้ำตรงนี้น่าจะหายไปนะครับ แต่ก่อนมันจะมีห้องน้ำตรงนี้นะครับ